นะครับเซตสองดีขึ้นแล้วครับสำหรับทางด้านนครราชสีมานะครับ
แต่ก็ยังไม่ดีพอนะคะ
มี ยังมีเบียดเบียดขึ้นมาบ้างนะครับ
ค่ะ
นี่ครับอาจารย์สุทธิชัย
จะเห็นความแตกต่างของทั้งสองทีมก็คือว่าผู้ฝึกสอนเนี่ยจะสอนแบบเหมือน เหมือนทุกจุดนะคะสำหรับทีมโคราชแต่ทางเมืองกระทู้เนี่ยบอกไปนิดเดียวแล้วนักกีฬาสามารถคิดและปรับเองได้เลย ตอนนี้เมืองกระทู้ภูเก็ตก็ใช้ออนอูมาเป็นตัวทำคะแนนนะคะในขณะที่ทางนครราชสีมาก็ใช้วณิชยา
อลิ อลิสาเส้งเส้งเสนนะครับจะเสิร์ฟให้กับเมืองกระทู้ภูเก็ตแต้มนี้ครับ บล็อกได้อีกแล้วครับบล็อกได้อีกครับธิดารัตน์นินสูงเนินครับหมายเลขสาม
ค่ะ
เป็นสิบเจ็ดเลยครับสิบเจ็ด สิบสี่ครับอลิสาก็เสิร์ฟต่อ อลิสาเส้งเสน เสิร์ฟดีด้วยครับ อันเดอร์ข้ามไปบล็อก แกะแม่แกะแล้วต่อไม่ได้ครับเพื่อนต่อไม่ได้ครับ
ค่ะ
แต้มเป็นของโคราชครับเป็นสิบห้า สิบเจ็ด และวิทิตาบาลีก็ลงไปเสิร์ฟนะครับวนลงไปเสิร์ฟครับหมายเลขสิบสองคนนี้ รับมาเข้ามือเซต ตีลงไปครับลูกนี้เคาะลงไปเลยนะครับไม่ต้องตีแรง
วิ่งเข้าไปเล่นบีแทรกค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส กับบีแทรกนะครับ
ค่ะ คือตัวเซตของทางเมืองกระทู้ภูเก็ตนี้ได้เปรียบค่ะสามารถจ่ายบอลได้หลากหลาย
มีเหมือนกันครับทางด้านโคราชก็มีเหมือนกันครับไล่มา
ค่ะ ค่ะ โคราชยังใช้ลักษณะการเล่นรุกจากตำแหน่งสี่นะคะคือบอลหัวเสา
เล่นตำแหน่งบอลหัวเสาครับ เอาหมายเลขเก้าออกครับสิบสามเข้าไปครับสิบสามก็คือนภาพรคำสงครับ เอาจรัสพรบรรดาศักดิ์ออกมา แล้วก็จะเสิร์ฟโดยวณิชยาหลวงทองหลัง รับมาเข้ามือเซตแล้วครับเอาละครับแจกยังไงครับหัวเสาบล็อกได้ อือลูกนี้บล็อกได้ดีครับทางด้านโคราชได้แต้มจากการบล็อกครับ
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด และบล็อกลูกตีของออนุมาด้วยครับ ตรงนี้นะครับที่สำคัญ
มีกำลังใจ
จากที่จะเสียกลายเป็นได้ที่ไปกลับที่สองคะแนนเลยนะครับ
ค่ะ
ไหลหลังไปยอด คุณได้เอาข้ามไปข้ามหรือเปล่าครับข้ามครับ กระทู้ภูเก็ตเล่นในครบสามตี รองไว้ เน็ตแล้วจากแดนหลังครับไม่เข้าครับไม่ข้ามเน็ตครับตีเข้าเน็ตไปเอง แหมเสียดายครับแต้มนี้
ค่ะพยายามจะใช้การรุกจากวณิชยานะคะ แต่ยังไม่พร้อมที่จะตีค่ะก็ตีเข้าเน็ตไป
โอกาสของเมืองกระทู้ภูเก็ตแล้วครับเอาลูกนี้ บอลแก้ไขแล้วนะครับ
ค่ะ
เอมิกายัง เหยียดแขนจิ้มบอลข้ามไปได้ครับนี่ครับดีชอบใจใหญ่เลยครับ
ค่ะเพราะว่านุสลานี่เซตเข้าเน็ตไปแล้วนะคะคือเซตแบบไม่ได้เป็นลูกดีสำหรับการตีนะคะ
อ่า
ก็ใช้ประสบการณ์แก้
เนี่ยทำไมนัก Volleyball สาวไทยไม่ไปเล่นลีกบราซิลครับ ก็ไกลฮะคือไกล
<laughs> ค่ะ
บราซิลอเมริกาใต้นี่
ตัวก็ยังเล็ก
แล้วเขาสูงกว่าเราเยอะฮะ
ค่ะ
เราขอเอาเอเชียแถบนี้ก่อนนะ
ค่ะ อันนี้ปัญหาของโคราชก็คือบอลต้องช่วยกันรับบอลแรกขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วบอลบอลรุกโดยบอลเร็วเนี่ยหายไปเลยค่ะเซตไม่เข้ากับตัวตีเลยนะคะ
อย่าลืมนะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส เชียร์ทีม Volleyball ที่ท่านชื่นชอบหรือนัก Volleyball ที่ท่านอยากจะเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ สี่สองสอง หนึ่งห้าหกห้า นะครับ ส่งมาได้ในวันที่มีการแข่งขันนะครับ ในช่วงของการถ่ายทอดสดนี่ และก็อย่างเคยนะครับปีนี้เรายังไม่ได้รับการติดต่อมาจากสโมสรต่างๆจากทีมต่างๆครับในเรื่องของรางวัลนะครับ เมื่อเราได้มาเราก็จะแจกต่อไปนะฮะเราคงจะไม่เก็บไว้เองนะฮะ ได้ตีครับลูกนี้สวยงามครับสำหรับโคราช
ค่ะ
วนิดาโคตรเรืองครับหมายเลขสิบเจ็ด แต่มาสิบแปด ยี่สิบเอ็ดครับ
ตีบิดฉีกเลยนะคะตัวลิเบโร่รับไม่ได้ค่ะ
สุจิตราโพสมนะครับรับไม่ได้ โอ้โห นี่เป็น ออนอุมาอีกแล้วครับ
ค่ะ
เป็นลูกบีนะฮะ
บอลสูตรบีแทรกค่ะ
คนหนึ่งกระโดดหลอกไปก่อนแล้ว ออนอุมากระแทกมาแล้วครับเยาวรักษ์มหาอ้นลงมาแล้วครับ หมายเลขสิบห้าของ เมืองกระทู้ภูเก็ต เดมิกาเสิร์ฟรับมาเข้ามือเซตหรือเปล่าเข้าครับแล้วก็ตีด้วยซ้ายครับยังดักรับไม่ได้เอาเข้าเน็ตไปหน่อยนึง บอลแก้ไขกลายเป็นดีครับแม่บอลเคาะ เคาะลงหลังนะครับ บอลอุมาครับ
ตัวรับเหมือนจะเกร็งไปนิดนึงนะคะถ้าออนออนอุมาตบ
แกะไม่ออกนะฮะแม่ เป็นจังหวะสองข้ามไป โคราชได้ตีครับ เป็นสองแล้วครับเป็นแต้มนะครับแม่ ออนอุมานี่ บอกไม่ต้องครบสามนะครับเห็นข้างหลังเขาเปิดโล่งอยู่ครับเคาะไปทางนั้นนะฮะ ยี่สิบสี่ครับเป็น set point อีกแล้ว ได้ตีครับตีอัดบล็อกไปเลย โคราชได้มาอีกหนึ่งคะแนนครับเป็นสิบเก้าครับ และจะเสิร์ฟโดยหมายเลขสิบเอ็ดรัศมีสุภมูล
มือซ้ายค่ะขึ้นตีสูงเลยทีเดียวค่ะ
นั่นที่เธอเป็นคนตีเองด้วยครับแต่เมื่อสักครู่ หยอดครับรองไว้ เดอร์ข้ามไป ตีบอลโค้งข้ามครับได้แต้มครับ อ้าวลูกนี้ออกครับ
ออกค่ะ
ยี่สิบห้า สิบเก้าครับ จะเป็น สองศูนย์ ครับสำหรับทางด้านเมืองกระทู้ภูเก็ตที่นำโคราช ก็ต้องแก้เกมกันหนักหน่อยนะครับเพราะเซตต่อไปแพ้อีกไม่ได้แล้วนะครับสำหรับนครราชสีมาหรือโคราช เอาละครับ